สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำระบบการใช้บัตร SWIS Canteen สำหรับซื้อสินค้าและอาหารกลางวันของโรงเรียนเราค่ะ
ใช้งานง่ายสะดวกสบายไม่ต้องพกเงินมา ไม่ต้องกลัวเงินหาย ขั้นตอนง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการใช้บัตร SWIS Canteen การเติมเงินเข้าบัตรสำหรับครูหรือนักเรียน จุดเติมเงินจะอยู่ที่ศาลามารี ห้องการเงินและการเติมเงินผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ขั้นตอนการนำบัตรไปซื้อสินค้า เลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่กดรายการที่ต้องการขายที่แท็บเล็ต และเราจะแตะบัตรเพื่อชำระเงินค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดบัตรหายควรทำไงดีคะ
กรณีบัตรหาย ให้ไปแจ้งอายัดบัตร ณ จุดเติมเงิน หรือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ หรือใน SWIS App for Student นะคะ เราจะเสียค่าทำบัตรใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ชำระเงินที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ กรณีลืมนำบัตรมานะคะ สามารถขอบัตรสำรอง ณ จุดเติมเงิน หรือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เราจะต้องคืนบัตรสำรองภายใน สาม วัน หากไม่คืนตามที่กำหนด ระบบจะทำการหักเงินในระบบอัตโนมัติ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
แล้วถ้าคุณแม่จะมาซื้อของที่มินิมาร์ทแล้วไม่มีบัตรต้องทำยังไงเหรอคะ
สำหรับผู้ปกครองสามารถซื้อบัตรเงินสดที่จุดเติมเงินบริเวณศาลามารี บัตรละ หนึ่งร้อย บาท ประกันบัตรละ สี่สิบ บาท สามารถใช้เงินได้ หกสิบ บาท ถ้าคืนบัตรเราจะได้เงินประกันคืน สี่สิบ บาท สำหรับจุดตรวจเช็คเงินในบัตรคงเหลือ จะอยู่ที่บริเวณต่างๆในโรงเรียนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ใช้งานง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่แตะบัตรก็สามารถซื้อของได้แล้ว
มาร่วมเป็นสังคมไร้เงินสดกับบัตร SWIS Canteen ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ